หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร เส้นทางสู่เบียนหน่ำ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส หน่วยกล้าตายมองเห็นรำไรอยู่แล้วว่าณเบื้องหลังของแนวเวียดกงนั้นคือพื้นที่โล่งท้องทุ่งนาท้ายเขตหมู่บ้านกำลังใจจึงเพิ่มขึ้นอีกโขมเมื่อมองเห็นความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม M16 ลดปริมาณลงเพราะต้องเลือกเอาความแน่นอนในการกำหนดเป้าหมายไว้ก่อนเวียดกงไม่ยอมเป็นเป้านิ่งในขณะเดียวกันยังหลอกออกซ้ายขวาสลับไปมาจนจับไม่ได้ไล่ไม่ทันสร้างความปั่นป่วนแก่แนวรุกของทหารลาวเป็นอันมาก หมวดคำสิงหยุดสังเกตอาการคล่องแคล่วของเวียดกงสองคู่นั้นอยู่ที่ท้ายสุดของแนวรุกเริ่มสงสัยแล้วทำไมมันจึงไม่ยิงตอบโต้ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้มันคือการล่อชัดๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีทำไมมันจึงล่อนำมาหาพื้นที่โล่งแทนการล่อให้ตามเข้าไปในป่าทึบหุบเขาหรือลาดชันแล้วโจมตีจากรอบด้านของพื้นที่สังหาร เตรียมจะเรียกลูกน้องคนคู่ใจเข้ามาถามเพื่อหาหนทางอย่างท่าทีศัตรูอีกครั้งพลันความคิดนี้ก็ต้องชะงัก เสียง RPG สองลูกจากด้านหลังของแนวเคลื่อนที่ดังแหวกอากาศเสียงแผ่นหางนำทิศแว่วนำมาก่อนแล้วระเบิดตัวเองหน้ากอรวกใกล้ๆจุดที่เท้าทองมีกำลังจะเข้าไปแฝงกำบังอย่างแม่นยำหน่วยกล้าตายหยุดเคลื่อนตัวทันทียิ่งกว่าติดดิสเบรกชั้นดีหันควับกลับหลังหันมองหาแหล่งที่มาของ RPG คู่นี้ใครเป็นไรบ้างเปล่าวะหมวดคำสิงร้องถามดังๆก่อนชาร์จตัวเองอีกครั้งเข้าหากำบังโคนไม้ใหญ่ เสียง RPG มาอีกครั้งจะเป็นเพราะพระเจ้าเข้าข้างหรือยมบาลรังเกียจไม่ทราบได้ขณะที่หมวดคำสิงส่งเสียงร้องถามนั้นมือ RPG ก็จับจุดได้จึงจัดการยิงเข้าใส่ทันทีบังเอิญเหลือเกินที่เป้าหมายย้ายแหล่งกำบังจึงรอดไปได้อย่างหวุดหวิดหากขืนอยู่จุดเดิมมีหวังตามไอ้เท้าสาลงไปเมืองนรกแล้วหมวดคำสิงกระโดดแรงไปหน่อยจึงเกิดอาการจุกเสียดอย่างแรงแต่ก็ยังดีที่ร่างกายทุกส่วนยังปกติดีอยู่ เสียงแผดแหลมของอาก้าเริ่มดังขึ้นหลังจากรอคอยมาอย่างยาวนานปริมาณมากกว่า10กระบอกทำให้เสียงนั้นรัวเร็วจนนับไม่ไหวเสียงแหลมกับคมกระสุนแล่นถากเปลือกไม้โคนหญ้ากิ่งเล็กกิ่งน้อยของกอรวกสร้างความประหวัดหวั่นไปทั้งแนวนายหมวดผมโดนยิงโอ้ยผมโดนยิง ได้ยินเสียงร้องบอกแต่ยังไม่รู้ว่าตัวจริงเป็นใครหมวดคำสิงสวมวิญญาณหน่วยกล้าตายแห่งกองทัพบกลาวเตรียมไว้เชิงกับเวียดกงทันที ใจเย็นไอ้น้องมึงทนไปก่อนทนไปก่อนตอนนี้ยังไม่มีใครเข้าไปช่วยมึงได้พวกเราเตรียมรับมือมาให้ได้หน่วยกล้าตายต้องตัดปัญหาธุรการทุกชนิดแม้แต่ความเจ็บความตายเมื่อศัตรูยังประจันหน้าอยู่เช่นนี้ไม่รู้ว่าใครได้รับผลจากการยิงของอาก้าชุดนั้นหมวดคำสิงสั่งการทุกคนให้เตรียมการจัดการเวียดกงก่อนสิ่งอื่นใดทหารลาวหลายคนชาร์จกลับหาแหล่งกำบังใหม่ทิ้งเวียดกง4คนด้านหน้าให้แก่คนที่ลุกนำไปก่อนแล้วเราเริ่มสาดกระสุนสวนทันที เสียง M16 จำนวนเท่าๆกันซันโวสวนกลับไปโดยอาศัยการเดาเอาว่าเวียดกงน่าจะอยู่ตรงนั้นตรงนี้พร้อมกันนั้นยังย้ายแหล่งกำบังใหม่ด้วยการลุกเข้าหาอีกด้วย ทหารลาวเปิดเผยที่ตั้งด้วยการยิงอย่างเดียวไม่พอกำลังกว่า 4-5 คนชาร์จเข้ามาเลยถูกอาก้าสวนใส่ผลก็คือหน่วยกล้าตายต้องตายสมชื่อซะสองหนึ่งคนโดนเข้าจุดสำคัญเหนือยอดอกล้มกระเด็นร้องได้คำเดียวขาดใจตายส่วนอีกคนโดนเข้าแถวๆโคนขาร้องแหกปากแล้วกระดกกระเดกตัวเองเข้าหาแหล่งกำบังเพื่อนหลายคนเหลือบสายตามองชั่วแวบเราต้องหันกลับไปสนใจกับเวียดกงต่อหน่วยกล้าตายตกลงกันแล้วว่าเมื่อภารกิจยังไม่เสร็จจะยังไม่มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกี่ยวกับเรื่องนี้เป็นอันขาดทุกคนต้องช่วยตัวเองต้องเสียสละเพื่อให้เพื่อนไปต่อสู้กับศัตรูก่อนหาไม่แล้วจะเป็นการขาดกำลังรบไปโดยใช่เหตุและผลสุดท้ายอาจจะไม่ได้แก้แค้นศัตรูหรือพ่ายแพ้ไปเลยก็ได้ดังนั้นคนเจ็บคนโดนยิงจึงต้องพยายามกระเสือกกระสนฝ่าห่ากระสุนอาก้าเข้ามาหากำบังให้ได้ซึ่งดูเหมือนกำลังใจที่ดีเยี่ยมจะช่วยให้มันสำลิดความต้องการจนได้ บุกเข้าที่ระยะ150 เมตรก่อนอย่าเพิ่งล้ำไปมากเรายังจับจุดที่ตั้งของมันไม่ได้หมวดคำสิงตะโกนสั่งอีกครั้งทั้งที่อาก้าหลายกระบอกจับจุดวางตัวของตัวเองได้แล้วก็ทำการรุมกินโต๊ะอย่างหนักหน่วงก็ตามแต่ในฐานะหัวหน้าชุดจำเป็นต้องตัดความหวาดกลัวนี้ออกไปแล้วควบคุมสั่งการให้ได้หน่วยกล้าตาย12คนสำหรับรับมือเวียดกงซึ่งบุกเข้ามาจากทางด้านหลังปรับแนววางตัวได้แล้ว ใจเย็นนิดพวกเรามันไม่บุกเข้ามาเราไม่ต้องบุกเข้าไปเตรียมรับมืออย่างเดียวก็พอตั้งรับได้เปรียบกว่าลูกเว้ยดูดีๆยิงดีๆอย่าให้พลาด หมวดคำสิงสั่งการอีกลูกน้องบางคนขยับขยายหาแหล่งกำบังใหม่ด้วยการจัดระยะเคียงกับคนข้างๆให้ได้ระยะตามต้องการตามความเหมาะสมแล้วกลายเป็นแนวต้านทานอันแข็งแรงได้ RPG ไม่น้อยกว่า3หรือ4ลูกระเบิดขึ้นแถวๆแนววางตัวฝ่ายลาวอย่างแม่นยำการเงียบยิงของลาวทำให้การเล็งของเวียดกงขาดความแม่นยำลงไปมากเพราะไม่เห็นอะไรเป็นเครื่องหมายชี้เตือน ทองมีมึงยันในสองคนให้อยู่นะมีทางสังหารมันได้จัดการเลยหมวดคำสิงสั่งการด้วยเสียงตะโกนลั่นตามแผนการบางอย่างท้าวทองมีรู้เรื่องแล้วเริ่มหามุมกำบังใหม่ในขณะที่ปีกซ้ายซึ่งมีเวียดกงในสายตาอีกสองคนเหมือนกันก็เริ่มด้วย อากานำมาแล้วตามด้วย RPG หลังจากนั้นจุดเสี่ยงของหมวดคำสิงนั่นแหละกลายเป็นเป้าเล็งที่ถูกถล่มคนนอนหมอบอยู่หลังเป้าหมายรู้ตัวแล้วต้องเกิดเหตุการณ์นี้แน่จึงกดล่างให้ราบต่ำเตี้ยติดดินรอไว้กระนั้นยังไม่พ้นแรงสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นของพื้นดินและการไหวยวบของต้นไม้ยามถูกแรงระเบิดเข้ากระทำอยู่ดี ตัวตนเองนั้นแม้หลับตาปีก็ยังรู้สึกอยู่ว่าบริเวณนั้นสว่างไสววูบวาบเหมือนแสงแฟลชไลท์ของกล้องถ่ายรูปกลิ่นดินระเบิดฉุนกึกจนแสบจมูกจี เสียง RPG สองลูกตามซ้ำเข้าที่เดิมอีกครั้งหมายจะโค่นต้นยางใหญ่ขนาดสองคนโอบนั่นให้ได้พอรู้แล้วว่าคนนอนแอบอยู่หลังต้นยางนั้นเป็นใครหากโค่นคนคนนี้ลงได้รับรองว่าลูกร้องต้องลบไม่เป็นแน่ไม่เพียงแต่ RPG เท่านั้นบรรดาอากาปืนเล็กปืนน้อยพลอยผสมโรงเข้ามาอีกสร้างความคลึกครื้นให้แก่สมรภูมิรบเป็นยิ่งนัก เวียดกงก็ใช่ว่าจะแน่เสมอไปก็หาไม่เมื่อมาเจอนักรบลาวระดับหน่วยกล้าหาญสังกัดกองพันราบอากาศวังเวียงผู้เปี่ยมไปด้วยประสบการณ์เขาก็เซ่อได้เหมือนกันเมื่อเห็นลาวเงียบปักหลักนิ่งเลยย่ามใจระดมยิงเข้าใส่จุดที่มีเสียงสั่งการเต็มที่จนลืมไปว่านั่นคือการเปิดเผยที่ตั้งอย่างดีแล้วก็เป็นจริงอย่างคาดเมื่อลาวคนหนึ่งจากปลายปีกสุดเคลื่อนตัวลุกเงียบไปข้างหน้าโดยไม่มีเวียดกงคนไหนสนใจเพราะมัวแต่จ้องตรงเสียงสั่งการเต็มที่ โอ้ย โอ้ย กระสุน M16 เพียงชุดสั้นๆแต่การเล็งค่อนข้างประณีตแหวกลอดกิ่งไม้พุ่มเข้าไปจิกชีวิตเวียดกงจนได้กระนั้นด้วยขนาด 5.56 มิลลิเมตรเจาะเข้าใต้ช่องท้องอย่างแม่นยำเวียดกงดวงสวยถึงกับเกลือกกลิ้งล่างบาดเจ็บออกมาให้เห็นความเจ็บปวดจนแทบสุดระงับทำให้มันลืมตัวอากาประจำกายหลุดกระเด็นออกไปหมดแล้วก็เลยหมดสภาพของความเป็นนักรบผลการยิงครั้งนี้ทำให้อากาจำนวนหนึ่งซึ่งเก็บตัวเงียบมานานต้องปรากฏกายขึ้นคาดว่าไม่น้อยกว่า4หรือ5กระบอกรุมระดมยิงเข้าใส่จุดนั้นหวังแก้แค้นแทนเพื่อนให้ได้แต่อำนาจกระสุนเพียงอากาไม่มีพลังแรงพอที่จะทลายขอนไม้ล้มให้สลายจนเปิดเผยร่างกำบังของคนที่อยู่ด้านหลังได้ ลาวนั้นฉลาดพอกับการเงียบยิงและจับจุดที่มาของเสียงและแสงประกายไฟปากลำกล้องไว้รอจังหวะอีกนิดแล้วจึงเริ่มสวนทางปืนทันที โอ้ยโอ้ย ได้ผลเกินคาดอีกครั้งเวียดกงคนที่สองตกเป็นเหยื่อสังเวยกับพวกกล้าตายจนได้ด้วยวิธีการและเทคนิคเดียวกันเสียงร้องลั่นทั้งสองฝ่ายตั้งได้ยินอย่างชัดเจนเวียดกงแสดงอาการโกรธแค้นทันทีเมื่อ RPG 3ลูกซ้อนจับเข้าจุดนั้นเสียงดังกัมปนาทกึกก้องไปทั้งขุนเขา มือปืนหน่วยกล้าตายหัวเราะเบาๆในลำคอและไอเสียงดังแคกๆเพราะสูดอากาศเอาแก๊สดินระเบิดเข้าไปเต็มเป่าเหมือนกันเสียง M16 ทางด้านติดชายทุ่งดังขึ้นถี่ยิบจากปืนสองกระบอกในเสียงระรัวนั้นถ้าแยกไม่ผิดคาดว่ามีเสียงคนร้องปะปนมาด้วยกำลังรบด้านนั้นไม่มีโอกาสถามถึงสถานการณ์และไม่มีโอกาสหันมาดูอีกด้วยแต่ที่แน่ๆหลังเสียง M16 แล้วอากาจำนวนหนึ่งก็สวนออกมาเช่นกันในลักษณะรั่วถี่ยิบพอกัน M16 ตอบสวนไปอย่างทันทีทันควันกระสุนปืนจากทั้งสองค่ายสวนกันกลางอากาศยังไม่รู้ว่าของใครจะใช้อะไรเป็นเป้า ไม่นานนัก RPG ด้านนี้ก็แผดคำรามตามไปสมทบบ้างระยะยิงไกลสุดของแนวรบแต่ระยะยิงหวังผลยังเหลือเวียดกงจับเป้าระยะไกลนั้นได้เลยถือโอกาสเสี่ยงยิงดูซึ่งก็ได้ผลเพราะสามารถหยุด M16 ได้อย่างค่อนข้างแน่นอนหน่วยกล้าตายตรงจุดที่ว่างเว้นจากการเป็นเป้าหมายสายตาจาก RPG กระบอกนี้ได้แล้วสองคนจัดการเลื่อนตัวออกขวาซ้ายซึ่งกันและกันเตรียมหามุมเล็งที่เหมาะโคนมะค่าใหญ่หลังสุดของแนวเวียดกงเปิดเป็นช่องว่างด้านข้างอย่างไม่ตั้งใจไม่ถึง1หรือ2นาที M16 กระบอกขวาก็พร้อมยิง พลยิงเหลือบสายตามมาดูเพื่อนก่อนแล้วจึงประทับปืนขึ้นบ่าหมายเล็งประณีตพิชิตศัตรูคนนี้ให้ได้ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น โอ้ยโอ้ยคนขวาถูกยิงก่อนกระสุนลอยเข้าสีข้างอย่างจังร่างนั้นขยับเล็กน้อยก่อนกระเสือกกระสนออกมานอกกำบังแต่ถึงคราวต้องโดนคู่สวรรค์จึงดลใจให้ M16 กระบอกซ้ายสาดกระสุนออกไปอย่างทันเวลาเป้าหมายร่างกายอย่างเดียวต่างกันเพียงแค่ซ้ายหรือขวาเท่านั้นเวียดกงดวงตกเลยหมดปัญญาดิ้นเพราะทั้งสองสีสองข้างเจ็บปวดเท่าๆกันเลยนอนแช่จมกองเลือดรอความตายอยู่ตรงนั้นจากการสูญเสียครั้งนี้เวียดกงเริ่มวางแผนใหม่ทันทีอากา RPG ทุกระบอกเก็บตัวเงียบทำเหมือน M16 ของฝ่ายลาวที่พยายามยิงแต่น้อยแล้วเงียบเสียงให้มากเสียงคนร้องครวญครางยังดังอยู่พอให้ได้ยินเสียงเครื่องบินสปุกกี้ยังกระหึ่มบนความเร็วสูง 5,000 ฟุตกับเครื่อง OV-10 ที่สูงลิบขึ้นไปอีก หมวดคำสิงยังไม่อยากจะเรียกวิทยุไปถึงนักบินทั้งสองเพราะสถานการณ์ยังบังคับอยู่ เกือบ5 นาทีผ่านไปแล้วทั้งสองฝ่ายยังคงความเงียบอยู่หน่วยกล้าตายหลายคนถือโอกาสปรับปรุงที่กำบังใหม่บางคนใช้เท้าถีบดินซึ่งชุ่มฝนอยู่แล้วให้เป็นหลุมเพียงพอแก่การกำบังตัวบางคนย้ายไปหลบหลังกำบังโคนไม้ไม้ล้มไม้ขอนใช้ได้ทั้งนั้นยังไม่มีใครรู้ว่าเวียดกงกลุ่มนี้จะมาไม้ไหนแน่ที่นี่เป็นถิ่นของมันโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นมันจะใจเย็นหรือเดินแผนถ่วงเวลาให้นานสักแค่ไหนก็ยอมได้ ในขณะที่ฝ่ายหน่วยกล้าตายยังมีเครื่องบินคอยสนับสนุนอยู่ซึ่งรวมความแล้วต่างฝ่ายต่างก็ดีใจเย็นเวลาแห่งการรอคอยยิ่งนานเข้าทหารลาวก็ยิ่งรู้สึกอึดอัดเพราะไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้ถึงกระนั้นก็ยังทำอะไรไม่ได้เนื่องจากเป้าหมายหรือเงื่อนไขบางอย่างไม่อำนวยหมวดคำสิงคานคืบลัดล้อไปตามแนวไม้พุ่มผ่านจุดกำบังของลูกน้องหลายคนเขาคลานไปเรื่อยๆกระทั่งถึงจุดสุดท้ายที่ปีกขวาเห็นอะไรบ้างวะยังไม่เห็นเลยครับนายหมวดหรือว่ามันไปกันหมดแล้วไม่รู้ไม่หรอกเรื่องอะไรมันจะถอนตัวยอมแพ้ง่ายๆแบบนี้วะกูว่ามันต้องมีแผนใหม่มาเล่นกับเราแหงเลยแผนอะไรเหรอครับมันอาจจะปิดล้อมเราไว้อย่างเนี้ยรอกระทั่งเราเหนื่อยอ่อนเต็มที่แล้วค่อยโหมโจมตีก็ได้หรือไม่ก็รอกำลังอีกส่วนหนึ่งของมันโจมตีจากทางด้านหลังนู่นเลยหรือมึงว่าไงลูกน้องมองตามหมวดคำสิงพูดตาไม่กระพริบบทเรียนในอดีตครั้งหนึ่งเคยฟาดฟันกับเวียดกงมานั้นทำให้ตระหนักแน่ว่าเวียดกงไม่เคยยอมแพ้โดยไม่มีเหตุผลและครั้งนี้ก็เช่นกันที่มันต้องมีเกมอื่น